กินข้าวมื้อเย็นกันค่ะ กินน้ำซุปค่ะ อ่า ชามะนาว ไม่
檸檬茶。
น้ำ น้ำมะนาวร้อนค่ะ มัน เอ่อ หมูสามชั้น ผัด พริกหยวกค่ะ 中文點講啊？呢個
火腩。
火腩，呢個係叫湯啊，soup Chinese soup。檸檬 water hot 熱檸水。 <laughs> คลิปนี้ก็พูดผิดพูดถูก โกงชอหมูอีซี่อ่ะ ถ้าคำไหนพูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่แก้หรอกค่ะ เสียเวลา <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิป ติ้งต้องแล้วกันเนาะ เออ กินข้าวเลยจะได้มีความสุข เจริญอาหารไงล่ะคะ ผัดพริกหยวกหมูสามชั้น สไตล์ Chinese สไตล์คนจีนค่ะ อาหารสไตล์ของคนจีนเขาค่ะ น้ำแกงต้มกระดูกหมูค่ะ น้ำชาไม่ น้ำมะนาว ร้อนร้อนเลยค่ะ อืม ร้อนร้อนอยู่เลยค่ะ ชา ไม่ใช่ชา เหม่งมงสุยอ่ะ เหม่งมงสุย หยิดเหลงสุย ไอ้ น้ำมะนาวร้อน ไอ้พูดผิดพูดถูก ต้องขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเจริญอาหารนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าลืมออกจากบ้านติดแมสออกไปสักอันสองอันนะคะ ความปรารถนาดีจากเป้าฮ่องกงนะคะ อืม โอ้โหเมโหเม อันนั้นไม่ใช่นมเป้านะ เป็นแฟนเป้านะคะ <laughs> ก้อยทราย หาชีกินนะ หวังว่าเพื่อนๆคง ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้เป้าฮ่องกงด้วยนะคะ บ๊ายบาย